ก็ผมรับบทเป็นไนท์นะครับผมไนท์เนี่ยจะเป็นเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ก็ เอานิสัยก่อนแล้วกันนิสัยเนี่ยจะเป็นคนแบบว่ากวนๆนะครับผมเวลา ความ เก้าสิบ นี่คือวันมีมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่แบบว่าต้องเล่นกับวิทยุครับผมแบบกอเทปอัดเทปอะไรอย่างเงี้ย ผมนี่แบบถามพี่ที่แบบว่าพี่ทีมงานที่มาบอกก่อนเลยว่าพี่จะมีสอนใช่ไหมสอนทำเพราะว่าผมมันไม่เคยไม่ทันยุคเทปไงไม่ทันยุคใส่เทปแล้วก็กดกอกดอัด ใช่แต่ว่าจะทันเป็นพวกแบบ ตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าตอนเมื่อตอนเด็กๆอ่ะเคย เคยอยู่โรงเรียนแล้วก็แม่บอกว่าถ้าเกิดว่า แม่มาแล้วอ่ะให้โทรมาหานะ บอกว่าอยู่ตรงไหนของแบบว่าจะได้ถามโทรถามแม่ว่าแม่อยู่ตรงไหนของโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าทันเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นเด็กเราก็ไม่มีมือถือเพื่อนเพื่อนอ่ะมีหมดแล้วแต่ว่ามีผมคนเดียวที่แบบว่าไม่ค่อยมีมือถือนะครับ ก็เลยทันแล้วก็แบบว่ามานั่งดูตอนที่แบบว่าตอนที่ที่ทอมมี่เล่นเป็นแบบเด็กเชียงใหม่แล้วก็หยอดตู้โทรศัพท์คุยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบนึกถึงแล้วผมก็นั่งดูแล้วก็แบบเพลินมากใช่แล้วก็แบบว่าตัว เอ็ม วี ทำให้แบบว่า เปิดเขาจะเปิดเพลงคอเข้ามาด้วยในบางในบางฉากอะครับแล้วรู้สึกได้เลยว่าแบบว่าเออ เอ็ม วี เนี้ยเข้ากับเพลงมีปัญหาปรึกษาดาวมากๆครับ
ครับทอมมี่สิริโชคนะครับ วันนี้นะครับก็ทอมนะฮะก็ได้แต่งตัวเป็นชุดนักเรียนอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับการมาเล่น เอ็ม วี เพลงนี้นะฮะแล้วก็ได้รับบทนะครับเป็น เป็นเมฆครับหรือเมคินนะฮะเมคินนะครับก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยนิดนึงนะครับเป็นคนแบบเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ฮะแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อยครับแต่ว่าการที่เนื้อหาของ เอ็ม วี นี้นะครับก็คือเราได้รับมอบหมายจากเขาเรียกอะไรนะเป็น เป็นวิชาของอาจารย์หนึ่งคนครับแล้วแล้วเขาให้เขียนจดหมาย หาหากันถึงแบบเด็กที่กรุงเทพครับก็เลยเราเนี่ยเลยได้ได้รู้จักกับเอ่อไนท์นะครับไนท์ก็จะเป็นจิมมี่นะฮะใช่ จุดเริ่มต้นของ เอ็ม วี เรื่องนี้ก็จะเกิดจากการที่เราเขียนจดหมายของ คนยุค เก้าสิบ นะครับหรือสมัยก่อน ก็จะบอกว่าเสน่ห์ของการเป็นยุค เก้าสิบ สมัยก่อนนะครับจริงๆผมรู้สึกว่า มันดีมากๆเลยนะหมายถึงว่า มันไม่มันไม่ฉาบฉวยมันไม่รวดเร็วอะไรเงี้ยครับคือคนสมัยก่อนเขาถึงแบบได้รักกันยืดยาวหรือว่ายาวนานกว่ากันเพราะว่าการจะจีบกันแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บแล้วก็โทรหากันได้เลยอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์ตรงที่แบบ มันมีรายละเอียดมีความทรงจำที่แบบเราเคย ทำก่อนที่จะเป็นก่อนจะมาคบกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ จะติดต่อกันใช่ไหมครับสมัยนี้ก็คือแค่ยกหูหากันแต่ก็สมัยก่อนคือเขาก็จะได้คุยกันแต่ละครั้งคือเขียนจดหมายแล้วก็ส่งจดหมายกว่าจะส่งกว่าจะถึงกว่าจะอ่านกว่าจะเปิดแล้วตอบกลับมาอะไรเงี้ยคือมันใช้เวลานานมากๆนะครับก็จริงๆแล้วเป็นอะไรที่ดีนะฮะ เราควรจะกลับมาเขียนจดหมายกันไหมครับ <laughs> จีบสาวเลย โอ้โหทอมไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาก็ อันนี้คือประถมใช่ไหมฮะคือเอ้ยมัธยม มัธยมนี่คือไม่ได้ใส่มานานมากแล้วประมาณ กี่ปีแล้วเนี่ย ห้าปีหกปีแล้วมั้งฮะใช่ก็รู้สึกดีมากครับแบบว่า เออชุดมันยังแบบว่าใส่แล้วยังเหมือนเดิมอยู่นะหมายถึงว่าทำตัวเล็กไงใส่แล้วก็ยังดูเป็นแบบ มัธยมได้อยู่ ครับ
คิดคิดว่าหน้าตัวเองได้ไหมได้ได้อยู่ไหม
ได้ได้ได้ฮะ
ผมผมเป็นไงวันนี้
ผม ผมก็ไม่ใช่ทรงของตอนที่เป็นนักเรียนนะครับจริงๆเด็กตอนเด็กๆจะชอบเปิดหน้าผาก ทรงนี้ก็ก็ได้อีกลุคหนึ่งครับเหมือนกับ นึกถึงแบบว่าคิดถึงคุณครูเลยอะ <laughs> จริงอยากกลับไปเรียนคิดถึงเพื่อนๆอยากไปเตะบอลอะไรเงี้ย เพลงมีปัญหาปรึกษาดาวนะครับผมเพลงนี้นะฮะก็จะ เหมือนกับในตัวละครเนี่ยตัวเนื้อหาของเพลงอะครับคือเวลาเราคิดถึงใครเนี่ย เราก็จะมองไปที่ดาวแล้วเราแบบ เราเหมือนเราเล่าให้ดาวฟังเงี้ยฮะแล้วดาวก็จะเป็น เป็นเหมือนตัวสื่อในการที่จะแบบส่งสารจาก ความคิดถึงของเราเนี่ยไปหาดาวเพื่อให้ดาวเนี่ยส่งไปหาคนอีกคนนึง เพราะว่าเหมือนกับน่าจะเป็นแบบท้องฟ้าเดียวกันอะไรเงี้ยเรามองขึ้นมามันเป็นแบบจุดที่เราแบบ แทนความคิดถึงอะไรเงี้ย เคยเขียนในวิชาเรียนพี่แต่ว่านานมากแล้วนะเราแบบเราก็จำไม่ได้แล้วว่ามันต้องเขียนยังไงอันนี้ก็ได้กลับมาเขียนอีกครั้งหนึ่งนะเหมือนแบบว่า จริงๆเขาจะมี เขาจะมีให้แบบว่าต้องวาง หัว หัวเรื่องเขียนยังไงต้องเริ่มประโยคยังไงด้วยซ้ำในตอนนั้นที่จำได้เล็กๆแต่ว่าตรงเนี้ยได้กลับมาเขียนอีกครั้งนึงแล้วครับ
อืม
อืมก็แบบเห็นภาพมันชัดขึ้น
อืม
มีจ่าหน้าซองมีอะไรอย่างเงี้ยมีเขียนจบ เออเอออีกการหนึ่งคือแบบการจบประโยคของจดหมายนะแต่ก่อนจะแบบ ด้วยรักและเคารพหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันจะดูแบบจริงจังหน่อย ใช่ผมว่าเด็กสมัยนี้น่าจะเขียนไม่เป็นแล้วอะไม่รู้เขายังมีสอนอยู่หรือเปล่านะ การเขียนจดหมายอะไรอย่างเงี้ยก็น้องๆที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็เรามาลองหากันไหมว่าแบบว่าเพื่อไม่ให้มันแบบหายไปหรือว่ามันเลือนลางไปกว่านี้จริงๆช่วงเจนเราเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่สายเกินไปนะที่จะแบบว่าเรียนรู้มาเนี่ยผมว่าอีกประมาณ
อืม
ห้าปีถึงสิบปีข้างหน้านี้อาจจะแบบหายไปก็ได้นะการเขียนจดหมาย
อืม
เพราะว่าคนไม่ค่อยเขียนแล้วป่ะพี่
อืม
การเขียนจดหมาย โหยถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ได้สั่งอะคือผมไม่ทำเลยครับการเขียนจดหมายเพราะว่าผมเกิดมาก็จะแบบว่า อ่าตั้งแต่ตอนเด็กอะพอเราเริ่มเด็กๆตอนนั้นอะก็ก็ยังคงเขียนจดหมายกันอยู่แต่ว่าพอแบบเริ่มโตขึ้นอะมันเริ่มแบบว่าเริ่มเป็นแม เอ็ม เอส เอ็น อะไรพวกนี้แล้วครับเป็น ไฮไฟ เป็น Facebook ก็เลยแบบเป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบว่าวัยรุ่นประมาณยุค สองพันสิบ ขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ได้ทันยุคจดหมายครับถ้าล่าสุดที่เขียนจดหมายนี่ น่าจะเป็นตอนประมาณแบบป สี่อะไรพวกเนี้ยครับที่แบบอาจารย์บอกว่าอ้าวเนี่ยวันเนี้ยให้ลองเขียนฟอร์มจดหมายดูที่ต้องแบบว่า พับพับกระดาษมาประมาณกี่เซนกี่เซนกี่นิ้วแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งกี่นิ้วแล้วตรงนี้เป็นเจาะจะจ่าหัวจดหมายนะอันนี้ถึงใครแล้วเขียนตัวเนื้อหาอันนี้ถึงใครมาจากใครอะไรเงี้ยครับก็แบบเป็นงานก็เลยต้องเขียนจดหมายแล้วก็แบบว่าอาจารย์ให้แบบว่าให้แอบส่ง ส่งแบบว่าเดินออกไปหน้าโรงเรียนแบบต่อแถวเด็กเดินต่อแถวกันไปแล้วก็ไปหย่อนตู้ไปรษณีย์ เหมือนแบบว่าส่งไปให้ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยครับแค่ครั้งเดียว ที่เคยทำอืม
อย่าลืมติดตาม เอ็ม วี
แล้วก็มินิซีรีส์นะครับผมของเรื่องมีปัญหาปรึกษาดาว ที่ไหนครับคุณทอมมี่
Viu Thailand ครับ เจอกันนะฮะ
ฝากให้ดาวบนฟ้า โปรดช่วยฉันหน่อยนะ